This is Coming to a Pro podcast, where you can learn and improve your golf game together with me. I'm your host, พี ดี. Welcome to the show. สวัสดีครับเพื่อนนักกอล์ฟนี่คือ Coming to a Pro Podcast episode ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับปรีดีลาติ เป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับที่มีความบ้ากอล์ฟมากๆคนหนึ่งนะครับ ก็พยายามศึกษาหาความรู้นะครับด้วยตัวเองทดลองผิดลองถูกนะครับ ก็อยู่บนเส้นทางของการเล่นกอล์ฟมาสักประมาณ สิบ สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีได้แล้วนะครับ ก็พยายาม ศึกษาทดลองมาเรื่อยๆนะครับ ออชอบอ่านหนังสือนะครับ อย่างที่เห็นนะครับด้านหลัง background นะครับ เป็นหนังสือกอล์ฟน่าจะน่าจะเกือบหมดเลยนะครับ ก็พยายาม ศึกษาหาความรู้จากโปรคนอื่นๆเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามแบบ พยายาม connecting the dot นะครับ ก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะหาเส้นทางที่ เป็นของตัวเราเองได้นะครับ ก็คิดว่าการที่เรามีเส้นทางเป็นของตัวเองเนี่ยจะทำให้ เราเล่นกอล์ฟได้แบบ มีความสุขแล้วก็ มีความภูมิใจด้วยนะครับ เพราะว่าการหาเส้นทางด้วยตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่า มันมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ วันนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องของการหาเส้นทางด้วยตัวเองแล้วเนี่ยผมก็เลยอยากจะ เอาหนังสือเล่มหนึ่งนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เป็นหนังสือที่ ผมเพิ่งซื้อมาได้สักประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เป็นหนังสือที่ อ่านแล้ว รู้สึกว่า เป็นหนังสือที่ ดีมากๆนะครับ มันทำให้ตัวผมเองเนี่ยสามารถ connecting the dot นะครับ เป็นคำพูดที่ผมชอบใช้นะครับ เป็นคำพูดคำพูดที่ copy มาจาก Steve Jobs นั่นเองนะครับ คือการ connecting the dot เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะครับ คือเหมือนกับว่าเราพยายามหาความรู้ แล้วเราก็พยายามเอาความรู้นั้นเนี่ยมาประติดประต่อนะครับ เอามา connect กันไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันเกิดภาพใหญ่ แล้วก็พอเกิดภาพใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย เข้าใจ กระบวนการหรือว่าเข้าใจตัวเราเองนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร bring the maximum performance ของตัวเองออกมาได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ที่ผมเชื่อนะครับ วันนี้เนี่ย หนังสือที่จะเอามารีวิวนะครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Your Inner Golf Guru นะครับ Developing the Golf Instructor Within นะครับ หน้าปกเป็นอย่างนี้นะครับ มีรูป คนกำลัง address อยู่นะครับ แล้วก็จะมีรูป จะเห็นสมองนะครับ สีแดงๆนะครับ หลังจากที่ สมองเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นประสาทนะครับโยงใยทั่วร่างกายของเรานะครับก็ทำให้เห็นว่าการที่เราจะเคลื่อนไหวร่างกายของเราได้เนี่ยมันมาจาก คำสั่งของสมองนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแนวทางที่ Coming to a Pro Podcast เนี่ย ให้ความสำคัญแล้วก็ชื่นชอบมากๆนะครับใครที่ฟัง Coming to a Pro Podcast ในช่วงแรกๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องการใช้ deliberate uh deliberate training นะครับ การฝึกพวกนี้เนี่ยจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของสมองทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้เนี่ย เป็น สิ่งที่ ตัวผมเองเชื่อนะครับหลังจากที่ศึกษามาเนี่ยผมเชื่อว่า ไอ้ตัวสมองเนี่ยมีมีความสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เราเนี่ย ดึงศักยภาพของตัวเราเองออกมาได้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับมันมาแนวทางเดียวกันเลยนะครับพออ่านแล้วก็ทำให้ผมเนี่ย connecting the dot เห็นภาพได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เหตุผลนะครับที่ซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องสมองเรื่องหนึ่งแล้วก็มันจะมีคำคำหนึ่งนะครับเป็นเนี่ยที่เขียนไว้ตรงกลมๆนะครับสีเหลืองตรงนี้ เขาเขียนไว้ว่า the science of rethinking relearning and revamping your golf swing นะครับก็เห็นคำศัพท์ที่เป็นคำว่า science เนี่ยถ้าผมเจอคำศัพท์พวกนี้เนี่ยผมจะ ติดกับดักนะครับแล้วอยากจะเอามาอ่านนะครับเป็นอะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ แล้วก็ rethinking relearning เนี่ยผมรู้สึกว่าคำศัพท์พวกนี้เนี่ยในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของการบริหารองค์กรเรื่องแนวความคิดอะไรพวกนี้เนี่ยเขาใช้คำนี้กันบ่อยมากนะครับผมก็เลย รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยคำว่า rethinking relearning เนี่ยมัน มันมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องกอล์ฟนะครับมัน มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมไอศัพท์พวกนี้เนี่ย ก็เลยทำให้ผมเนี่ยอยากซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านมากขึ้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าคำพวกนี้มันเป็นคำที่ฮิตเหลือเกินก็อยากจะเข้าใจมันด้วยนะครับแต่พอพออ่านไปแล้วเนี่ย ก็เข้าใจมันมากขึ้นนะครับก็เห็นความสำคัญเลยนะครับว่าการ rethinking relearning เนี่ยมันสำคัญกับการที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นกอล์ฟดีเล่นกอล์ฟเก่งได้ยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยก็ คงไม่ไม่ได้เข้าไปถึงเนื้อหาอะไรมากมายนะครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้ไปเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงแล้วก็อยากจะ reflect ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าผม reflect อะไรได้บ้างนะครับจากหนังสือเล่มนี้แล้วก็อาจจะเสริมเนื้อหา introduction นิดนึงแล้วกันนะครับที่คิดว่ามีความสำคัญนะครับสำหรับตอนแรกตอนนี้ ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหานะครับก็ เพื่อนๆนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมอัปโหลดวิดีโอ ในการทำ YouTube นะครับใครที่ฟัง Coming to a Pro มาเนี่ยก็น่าจะยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังผ่านเสียงอย่างเดียวนะครับเป็นพอดแคสต์อย่างเดียวตอนนี้เนี่ย อยากลองทำอะไรใหม่ๆนะครับก็คิดว่าไหนๆก็ทำ Podcast อยู่แล้วลอง ลองอัดเป็นวิดีโอแล้วก็ลง YouTube ดูก็น่าจะ น่าจะดีเหมือนกันนะครับเผื่อใครที่ ชอบฟังผ่านทาง YouTube นะครับก็อันนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้เห็นหน้าเห็นตากันด้วยนะครับ โอเคกลับมาต่อนะครับเรื่องของการ reflect นะครับก็คือพออ่านเล่มนี้เนี่ยผม reflect ได้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ ทำให้ผมเห็นภาพแล้วก็ connecting the dot นะครับอย่างที่บอกไปได้มากถึงมากที่สุดเลยหนังสือเล่มนี้ ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเส้นทางที่เราพยายามศึกษามาอ่านหนังสือหลายๆเล่มเนี่ย ไอสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในเล่มนี้เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนที่คิดเหมือนเราด้วย นะครับพยายามแบบ พยายามที่จะเล่นกอล์ฟด้วยตัวเองพยายามที่จะเก่งด้วยตัวเองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ Your Inner golf guru ชื่อมันแบบใช่มากๆนะพออ่านแล้วก็ยิ่งทำให้ผมเนี่ยแบบรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี เส้นทางที่เรากำลังเดินมาเนี่ยเราไม่ได้เดินอยู่คนเดียวนะครับมันมีคนที่คิดเหมือนเราเหมือนกันนะครับมีคนที่บ้ากอล์ฟเหมือนกันนะครับก็ก็คือคนนี้แหละคนที่ชื่อว่าเจมส์ ลากอนเนตนะครับเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับคนนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเจ๋งดีแล้วก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหลายๆตอนเลยนะครับ แล้วมันก็ช่วยให้ตอบคำถามได้ด้วยนะครับว่าทำไมเราเนี่ยหรือว่าตัวผมเองเนี่ยถึงยังเล่นกอล์ฟได้ไม่ดีนะครับตรงอ่านเล่มนี้ก็คือช่วยให้แบบ reflect ความคิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ reflect ได้ว่า คนที่เล่นกอล์ฟเก่งเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงนะครับซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยยังไม่มีลักษณะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เริ่มเห็นภาพแล้วว่าการที่จะเล่นกอล์ฟเก่งได้เนี่ยต้องมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ใครที่กำลังกำลังแบบอยากรู้ว่ามันทำยังไงเนี่ยรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ reflect ให้ฟังก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอะพออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยก็มันก็ reflect ให้ตัวผมเองแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะแบบสะท้อนให้กับนักกอล์ฟมือใหม่ หรือว่านักกอล์ฟที่มือเก่าก็ได้นะครับที่แบบกำลังพยายามตามหา เคล็ดลับสุดยอด swing secret ของโปรต่างๆนะครับพยายามหาว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามหาเคล็ดลับนั่นแหละที่คิดว่าเคล็ดลับหนึ่งเดียวที่แบบพอเรารู้เรื่องนี้ แล้วมันจะทำให้เราแบบเล่นกอล์ฟดีขึ้นพัฒนาขึ้น อย่างมากมายนะครับซึ่ง หนังสือเล่มนี้มันชี้ให้เห็นว่า เป็นไปได้ยากนะครับหรือว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะการที่เราเนี่ย พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพยายามที่จะ เหมือน พยายามที่จะแบบเป็นเหมือนคนอื่นนะครับพยายามเอา เทคนิคสวิงของใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าโปรที่เราชื่นชอบ หนังสือเล่มที่เราชอบมากๆเอาเทคนิคนั้นๆมาทำแล้วจะทำให้เราแบบเล่นกอล์ฟได้แบบดีขึ้นมหาศาลหรือว่า เอ่อเป็นโปรได้เลยเนี่ย เขาบอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพ ยกตัวอย่างของโปรคนนี้เลยนะครับซึ่งเป็นโปรชื่อดังเป็นโปรระดับตำนานนะครับที่ใครๆเนี่ยก็ อยากจะมีสวิงเหมือนเขานะครับเขาเองเนี่ยเป็นแบบ คนที่แบบเรียกได้ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น คนที่เหมือนกับว่าสร้าง Modern Golf Swing นะครับ โปรคนนั้นเนี่ยชื่อเบนโฮเกนนั่นเองนะครับเบนโฮเกนเนี่ยก็ มีวงสวิงที่ powerful มากๆนะครับตีไกลนะครับสมัยนั้น แล้วก็เขียนหนังสือกอล์ฟออกมาด้วยนะครับหลายเล่มเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีชื่ออะไรอ่ะ เบนโฮเกน Power Golf นะครับมีเรื่อง อะไรอ่ะ The Fundamental of Golf ของเบนโฮเกนนะครับก็เขียนแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับซึ่ง ในหนังสือของเบนโฮเกนเนี่ย จะมีวิธีสอนที่เป็นแบบขั้นตอนเลยนะครับว่าทำยังไงจับ grip แบบไหนเขาคิดยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งเจมส์ลากอนเนนเนี่ยหลังจากที่ศึกษานะเขาก็พยายามทดลองนะครับเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย หนังสือของเบนโฮเกนเนี่ยเป็นหนังสือที่ ไม่ได้ base ตาม base ตาม fact นะครับหรือว่า base ตาม ข้อเท็จจริงหรือว่าตามข้อมูลหรือว่า base ตามสิ่งที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ หนังสือของเบนโฮเกนเนี่ยมันเป็น หนังสือที่ based on feeling ของเบนโฮเกนเลยนะครับเป็นความรู้สึกของ เบนโฮเกนที่เขารู้สึกยังไงแล้วเขาก็เขียนมันออกมานะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่เราเนี่ยเอาหนังสือเบนโฮเกนนะครับมาพยายามทดลองทำตามทุกอย่างตามขั้นตอนเนี่ยแล้วหวังว่าเราจะมีวงที่ดีเหมือนเบนโฮเกนได้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยผมเองเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเคยอ่านหนังสือเบนโฮเกนนะครับแล้วก็พยายามลองทำก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เข้า กับตัวเราเองทั้งหมดแล้วมันก็พอเราศึกษาไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่ามันก็จะไปขัดแย้งกับอย่างอื่นขัดแย้งกันไปกันมานะครับก็ ยิ่งยิ่งยิ่งตัวนี้เนี่ย คือยิ่งเราทดลองไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออการที่เราพยายามเอาเทคนิคของใครคนหนึ่งมาทดลองแล้วเอามาใช้กับตัวเราเองเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากนะครับที่จะทำให้ มัน work กับเรานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยจะมีวงสวิงเหมือนเบนโฮแกนเนี่ย โหต้องมีหลาย factor มากๆเลยนะครับในหนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่าต้องมี intellect นะครับมีปัญญาเหมือน เบนโฮแกนมี flexibility นะครับความยืดหยุ่น strength ความแข็งแรง talent นะครับ Personality ด้วยนะครับ experience ประสบการณ์ coordination นะครับ coordination คืออะไรอ่ะ การแบบ movement ต่างๆนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยว่ามัน สอดคล้องกันดีไหม determination นะครับ ความมุ่งมั่น เรื่องของ balance นะครับ balance ร่างกายเนี่ย work ethic ด้วยนะครับ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความขยันในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็เขาเขียนไว้สุดท้ายเนี่ยเป็น เรื่องของ central nervous system หรือว่าเรื่องของระบบประสาทนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าที่ไล่มาเนี่ยยังไม่หมดนะ แต่มันก็เยอะมากๆแล้ว เขาบอกว่า เราเองเนี่ยไม่สามารถมี skill หรือมีทักษะที่ผมพูดมาเนี่ย ได้แบบเท่ากันหรือว่า ดีกว่าเบนโฮแกนได้ทุกอย่างหรอกนะครับ นั่นก็หมายความว่าการที่เราจะไปเอาเทคนิคของเบนโฮแกนนะครับที่มัน based on feeling ของเขาเนี่ยมาปรับใช้กับเราเนี่ย มันเรียกได้ว่าเป็นไปได้ยากมากถึงเป็นไปถึงเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เราจะแบบมีวงได้แบบเบนโฮแกนนะครับ ก็ เออพอมาอ่านตรงนี้ก็ทำให้รู้สึกแล้วว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย คือ การที่จะเล่นกอล์ฟได้ดีเนี่ยการที่เราคิดว่าเราจะไปเอาวิธีของคนนั้นมาใช้กับเราเนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ ไม่ effective หรือว่าเป็นวิธีที่ไม่ work เลยก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยอ่านแล้วทำให้แบบ reflect แล้วก็เอามาคิดกับตัวเองได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองลองดูนะครับว่า ตัวเราเองตอนนี้เนี่ย กำลังพยายาม มีวงอยากมีวงสวิงเป็นเหมือนใครมากเกินไปหรือเปล่านะครับพยายามที่จะแบบหมกมุ่นหรือแบบพยายามที่จะ ทำวงสวิงให้เหมือนโปรคนนั้นหรือเปล่าลองลองดูนะครับว่าเราเองเนี่ยมี factor ได้เหมือนโปรคนนั้นไหมการที่เราอยากจะเป็นเหมือน โปรคนคนหนึ่งนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับก็มี quote อยู่ quote หนึ่งอ่านแล้วเนี่ยผมก็ขีดไว้เลยนะครับซึ่ง อ่านแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งมากแล้วก็มันอยากทำให้เราเนี่ย ไม่อยากเป็นเหมือนคนอื่นอยากให้เราเนี่ยเป็นเหมือนตัวของตัวเองมากกว่านะครับ quote quote นั้นเนี่ย ประโยคนั้นเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า becoming your own guru entails risk however turning your game to someone else and hoping for the best entail greater risk นะครับ ตรงนี้คือเขาบอกว่าการที่เราเนี่ยอยากที่จะพยายามเป็น own guru หรือว่าเป็นกูรูกอล์ฟให้ตัวเราเองนะครับเป็นผู้ฝึกสอนให้ตัวเราเองเนี่ย มันมีความเสี่ยงนะครับเส้นทางนี้ถ้าใครที่จะเลือกมาซึ่งผมเองเนี่ยเลือกเส้นทางนี้มานานมากแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันมีความเสี่ยง แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยการที่เราเนี่ยอยากจะ มีเกมกอล์ฟที่เหมือนกับคนอื่นนะครับแล้วหวังผลดีเลิศเลยเนี่ย เขาบอกว่าการคิดแบบนี้เนี่ย จะมีความเสี่ยงที่มากกว่านะครับ ก็เออพออ่านประโยคนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกดีใจขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยการที่เราพยายามที่จะเป็น inner guru หรือเป็น golf guru ด้วยตัวเราเองเนี่ยมันมีความเสี่ยงก็จริงนะ แต่การที่เราจะไปเป็นเหมือนคนอื่นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่มากกว่านะครับ อ่านแล้วก็รู้สึกว่า มีพลังขึ้นมานะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับที่กำลัง ตามหาเส้นทางนี้อยู่นะครับน่าจะแบบรู้สึกมีพลังเหมือนผมขึ้นมาบ้างนะครับ ก่อนจบ อี พี นี้นะครับก็เดี๋ยวทิ้ง quote ไว้ quote หนึ่งนะครับ quote นี้เนี่ยเป็น quote ของคนที่ชื่อว่าออชโชนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออชโชคือคือใครนะครับ แล้วผมก็ นอกเรื่องนิดนึงผมพอผมชอบ quote ของคนคนนี้เนี่ยผมเองก็ไปซื้อหนังสือของเขามาอ่านนะครับแล้วก็รู้สึกชอบมากด้วยนะครับก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ตัวผมเองเนี่ย connecting the dot ไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่จะปิด quote ไปด้วย quote สุดท้ายนะครับก่อนจบ อี พี นี้เนี่ย เป็น quote ที่ เป็นบรรทัดแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆดูก่อน ตรงข้างล่างเนี่ยครับใน introduction เนี่ย ผู้เขียนเนี่ยเขาเอา quote ของคนคนนี้เนี่ยเขียนไว้ตรง introduction เลย ซึ่งแค่เริ่มอ่านเนี่ยก็ทำให้แบบอยากอ่านต่อแล้วนะครับเขาบอกว่า you will have to create the path by walking yourself. The path the path is not ready made lying there and waiting for you. ก็คือว่า เราเนี่ยมีหน้าที่นะครับที่จะต้องสร้างเส้นทางการเดินด้วยตัวของเราเอง แล้วเส้นทางนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ ไม่ได้ ready made ที่มีไว้ให้เราเรียบร้อยหรือว่าเส้นทางที่แบบปูพรมแดงให้เราเนี่ยไม่มีอย่างนั้นนะครับไม่มีเส้นทางที่รอเราแบบนั้นอยู่ เรามีหน้าที่นะครับที่จะต้องสร้างเส้นทางนั้นขึ้นมาเองนะครับ ก็หวังว่าตอนนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆมีไอเดียหรือว่ามีการ reflect แล้วเอาไปปรับใช้กับในชีวิตหรือว่าในเกมกอล์ฟของตัวเองนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาฟัง Coming to a Pro Podcast แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับสามารถติดตาม Coming to a Pro นะฝากกด subscribe กดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาบอกให้กดกันนะครับฝากกดฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับนักกอล์ฟบ้ากอล์ฟคนนี้เนี่ยมีกำลังใจในการทำพอดแคสต์หาคอนเทนต์ดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณสำหรับการเข้ามาฟัง แล้วเราพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ